บอยบ็อกซิ่งยิมนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์เป็นมวยรุ่นใหญ่ที่สุดของวันนี้แหละครับ เริ่มจะขยับเข้าหาทองเอกในช่วงพักยกนี่โอ้โหคุณเสียหนุ่มที่นี่ muaythai นะครับโอ้เข้าไปติวเข้มเลยนะครับบอกให้ขยับเข้าไปดูนะครับปล้ำในเริ่มจะตีได้สวยๆพอจับได้นี่ตีได้เอาน้องบีน้องบีก็ล็อกเหนียวล็อกแน่นเหมือนกันนะครับอาศัยเก่าทองเอกไม่ยอมไม่ปล่อยครับ
อ่ะว่ากันที่วงในครับทองเอก แทงเข่าซ้ายครับ พยายามไล่แขนสู้โต้สวนไปเหมือนกันนะครับวงในของ น้องบีครับมีศอกมาสลับด้วย ล็อกคอไว้ครับ แหมเห็นแต่งตัวนานไปหน่อยครับกรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ
คู่นี้นี่เริ่มจะเบียดนะครับไทยอย่ายุบอย่าย่นนะครับโอ้โหนี่แหละครับ สายตรงๆนะครับที่มาทองเอก โดนเข้าไป ออกอาการนะครับแต่ก็ยังสู้นะครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันดูว่าน้องบีจะเร่งเช็คบินหรือเปล่ามาไม่ยอมนะครับทองเอกพยายามจะบวกโดนศอกอีกแล้วนะครับ นี่นะครับความเก๋ากระดูกมวยงัดออกมาใช้น้องบี ศอกสับเข้าไปทั้งศอกทั้งหมัด วงในไอ้ ดูนะครับว่ายังตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ยังเดินลุยต่อนะครับเจอแข้งขวามาหมัดซ้ายครับ กาเช็คบินเลยหรือเปล่าเลยครับ น้องบี ทองเอกบอกขอสู้ที่วงในครับแทงเข่าซ้าย สับศอกขวาสับมาสับคืนครับ น้องสับพี่พี่คู่คืนเลยครับมาอีกแล้วครับมาเป็นชุดจังหวะเข้าเบรกครับโอ้หัวทิ่มเลยครับ
โอ้ย หัวทิ่ม
โอ
เรียบร้อยเลยค้รับ
ยุติการชกเลยนะครับชุดนี้โอ้กระดูกมวยความเก่างัดออกมา น้องบีนี่เลือกทุกดอกเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สองครับ นี่แหละครับดูภาพช้าๆโอ้สับศอกเข้าไปนะครับลนก่อน และหลังจากนั้นนี่ทองเอกก็พยายามจะฮึดนะครับมีหมัดมีศอกแล้วก็จะปล้ำใน แต่เป็นทางน้องบีนี่แม่นกว่านะครับดูจังหวะการไล่แขน ขวางเข้าไปแล้วฟันเข้าไปโอ้โห เรียกว่ายังเมาอยู่นะครับโดนเข้าไปแต่ละดอกนี่ชุดๆเนื้อเนื้อทั้งนั้นลงไปนี่หัวปักเลยนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ